ออกไปหาซื้อกินก็บ่ได้
กินรถนั่ง
กินล้อ
บ่ได้กินข้าวอ่า
อยู่กรุงเทพฯนั่นแหละ
กินรอดีกว่ารอกินนะ
ของก็บักเปิดก็เปิดนี่ก็มามาอย่างเดียว
บ่มีผ้าเส้นเนาะเปียก
อืม
แล้วน่ะน่ะย่าเป็นจังไดน่ะย่าได้เฮ็ดงานไป โอ้ อืม
ตักเป็นไหม
เดี๋ยวไปนี่สิไปอั่นเออสิบอกให้เขาอั่น
แม่ไม่กินเยอะขนาดนั้นลูกอ่าอ่าพอแล้ว
เอา หา
เอาเอาข้าวไปให้เขาเลย
ไม่ ว่ามือ
จานมา
เออก็บอกบักเมียสีลงมาให้อยู่ดอกมีเมียบ้านแล้วก็สิเขาเอาไปส่งดอกแม่ยาย เออเดี๋ยวสิแบ่งให้เขา
พี่เบียร์มานั่งเนี่ย
เขาอยู่ดอก
พี่เบียร์ มานั่งนี่แกะปูให้หน่อย
เออนั่นล่ะเดี๋ยว สิแบ่งไปให้อยู่ เดี๋ยวสีลงมาบัดนี้ก็สิเอาไปให้อยู่ อ่า
ไปแกงเนี่ยกัน
ข่อยบ่รู้ข่อยบ่ค่อยได้ไปดอกใจเขาบอกไป
อ่ามากินข้าวกับสายแดกกันจ้ามาเด้อฝรั่งเด้อ ผู้ใดมาบ่ท่านก็บ่ได้เบิ่งเด้ <laughs> อ่านะ อ่ามีปูนะคะวันนี้อ่ะปิดหน่อย มีปูเนาะแล้วก็มีหอยนางรมนะคะมีหอยนางรมแล้วก็มีผัด ผัดอะไรอ่ะผัด ผัดพริกแกงหรือว่าผัดอะไรสักอย่างหรือว่ากระชายหรืออะไรนี่แหละเนาะเพราะว่าสายแดกไม่ได้ทำเนาะ วันนี้สาวขอนแก่นนะเขาเป็นคนทำนะสาวขอนแก่นเป็นคนทำแล้วก็มีอ่าอะไรนะหอยแครงนะคะหอยแมลงภู่นะคะต้มยำเนาะแล้วก็ผัดหอยลายนะคะ
ตามแบงค์กันนี่ เดี๋ยวแกะ
ยำเนาะ เออมีหลายอย่างเลยเนาะเออยังไม่เสร็จนะยังมีหลายอย่างเนาะยังมีหลายอย่าง วันนี้ก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นวันที่อ่าทีมงานของเรามาครบองค์ประชุมเนาะ นะคะครบองค์ประชุมแล้วก็เลยอ่านัดกันมากินข้าวที่บ้านอ่าตัวแทนอีกคนนึงแล้วเราก็จะไปพักที่โรงแรมนะคะ เนาะนี่ ยังเหลือหลายอย่างเนาะเออวันนี้สายแดกก็อ่า จะไม่ได้ไลฟ์นะ ไม่ได้ไลฟ์นานนะเพราะว่า คือมันจะเป็นอ่าการคุยงานกันด้วยเนาะกินข้าวไปแล้วก็คุยงานกันไปด้วยเนาะเออนะ ตอนนี้ก็อ่าครบองค์ประชุมแล้วแล้วก็กับข้าวกับอะไรเขาก็ทำมาเรื่อยๆเนาะอืม
เพิ่นเพิ่นว่าตกซุมื้อเฮาก็มาตกมื้อนี้ล่ะว่าซั่น
มันก็สิอ่วนๆหน่อยนึงอะนะพี่น้องเพราะว่า
ตกซุมื้อเพิ่นก็ซุ่มเย็นดีดีแม่
เขาห้องว่าจังไดเฮาก็คุยงานไปนำเนาะเออคุยงานไปนำเนี่ยเออเนี่ยคุยงานไปนำอันนี้ชะนีมีบุญนะชะนีมีบุญเออนะคะ
เพิ่นว่าขอนแก่นก็ตกว่าซั่น เขาว่านไว้เน่าหมด กินบ่ได้
เอาไปวาง
นั่นแหละ เราก็จะเออเฮาสิคุยงานบุ
กินข้าววางวางไว้ข้างนี้ก็ได้เอาผักมาวางไว้ตรงกลาง
งานไปนำเนาะเอองานไปนำ
มันบ่ทันได้ออกเด้
เฮาก็เลยอ่าสิบ่ได้บ่ได้ไล่กินให้เบิ่งแบบ
แม่นมันเน่า โทรมาหมู่บ้านเนี่ย
ไล่แบบกินแบบสายแดกคือที่ผ่านมาให้เบิ่งเนาะเออเพราะว่ามานะกิน
ว่ายายยายเอ้ยยาย ตกไปว่าซั่นหนูว่าตกก่อนหนูข่อยก็โทร
นี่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 เนาะเดี๋ยวนะนี่นี่นี่นะส้มตำมาแล้วเนาะเออนี่อ่ามาดูหน่อยมาดูหน่อยอ่านี่นะ
บายสายแดกนะคะ
เออนี่ปลาร้าสายแดกเนาะขอบคุณมากๆเนาะเออนั่นนี่เขาเอาปลาร้ามาใส่เนาะ
ใช่ค่ะ
นี่เนาะนี่ก็จะมีปลาร้าสายแดกมาด้วยเนาะเออทีมงานของเราก็สนับสนุนกันนะเออ นะคะอ่าสายแดกก็เป็นคนหนึ่งที่แบบเป็นคนที่โชคดีมากเนาะเออบอกเลยว่าเป็นคนที่โชคดีมากได้ยินปะ <laughs> เสียงดังหน่อยเพลงเนาะเป็นคนที่โชคดีมากเพราะว่าทีมงานน่ะมีแต่คนที่แบบรักสายแดกเนาะแล้วก็ทำอะไรก็แบบช่วยเหลือกันทุกอย่างอ่ะช่วยเหลือคือยังไงคือแบบว่าเวลาทำอะไรก็ช่วยเหลือกันไปก่อนเนาะถ้าคนนี้สำเร็จแล้วเราก็ดันให้คนนี้สำเร็จอะไรประมาณนี้เนาะไม่มีการอะไรกันทั้งนั้นก็คือแบบว่าต้องช่วยเหลือกันด้วยความจริงใจเนาะสายแดกบอกไว้เลยว่าถ้าใครอยากจะมาเป็นตัวแทนนะคะตัวแทนของสายแดกเนาะจะเป็นปลาร้าหรือว่า เป็นบริษัทของ Ultima Life นะคะอ่าบอกไว้เลยว่าทุกคนอยู่ที่เป็นอร่อยมากอร่อยมากอ่าเป็นเป็นตัวแทนอยู่ที่นี่คือนิสัยดีมากถ้าใครสนใจที่อยากจะมาร่วมงานกับเรานะคะทักทายกันมาได้เนาะอย่างเรียนคอร์สออนไลน์อะไรก็เหมือนกันนะคะทักทายกันมาเนาะ
อร่อยไหม ถ่ายรูปยังเนี่ย
เออนะคะ อันนี้ก็คือเป็นอ่าอันนี้อันนี้สาวขอนแก่นนะคะอันนี้สาวขอนแก่นเนี่ยเป็นฝีมือสาวขอนแก่นหมดเลยเนาะเออสาวขอนแก่นหมดเลยนะคะกับพงกับข้าวในสาวขอนอ่าอันนี้ก็เป็นอ่าสีภรรยาของสาวขอนแก่นเอ้ยโมแมนเขาเรียกว่าอะไรนี่เต้นแล้วนะเต้นแล้วนะเออเนาะก็มีนิดหน่อยเนาะเพราะว่าก็สนุกสนานกันตามภาษาตามภาษาทีมงานเนาะไม่ว่ากันเพราะว่าการกินการอะไรเราก็แบบว่าสนุกสนานกันเนาะเออนี่นะคะมีหลายคนเนาะสวัสดีพี่ธรรมรัตน์พี่ธรรมรัตน์ทำไมถึงไม่มาเนาะไหนบอกกับป๊อกว่าจะมาเนาะแล้วก็ไม่มาเออเราก็นึกว่าจะเจอตะวันนะคะแล้วก็เจอพี่ธรรมรัตน์ก็ไม่ได้เจอเนาะอืม นี่นะคะ เราก็กำลังกินข้าวกันนะคะวันนี้สายแดกไม่ได้แดกให้ดูเนาะเออไม่แดกให้ดูนะวันนี้นะ ก็ให้ดูกับข้าวเฉยๆนะคะก็จะมีนี่นะคะเออนี่นะคะ นี่เนาะ แล้วก็มีอ่าคุณอู้ปัญญาพรนะคะเป็นอ่าอ่าสาวขอนแก่นนะเออทำกับข้าว
ค่ะสวัสดีค่ะ เมื่อนี้สาวขอนแก่นมาเฮ็ดกับเขาวฮอดจันทบุรีเด้อ
อ่า จ้า แมนจ้าเออเพิ่นฝีมือเนาะผู้ใดอ่าผู้ใดสนใจ
แซ่บบ่แซ่บถามคนกินเด้อ
อ่าแมนแท้แมนแท้เนาะนี่เออกับข้าวก็มีหลายอย่างเด้อพี่น้องเด้อเออมื้อนี้สายแดกขอย่อมเนาะ
ต้มยำปลากระพงค่ะ
เออ ขอย่อมหยังว่าติย่อมบ่ได้บ่แดกให้เบิ่งเพราะว่ามันหลายอย่างพี่น้องเนาะแล้วก็กินกับทีมงานหลายคนเนาะเออ อ่าเนาะเฮาก็มาคุยกันแค่นี้เนาะผู้ใดที่เขามาเบิ่งย้อนหลังก็ขอบคุณมากๆเด้อจ้าเนาะ อันเพิ่นก็ว่าลาตรีนี้อีกยาวไกลว่าซั่นเออจักสิยาวไกลส่ำใดเฮาก็บ่รู้ก็สิลองเบิ่งคือกันเนาะ มื้อนี้ก็เป็นอ่ามื้อที่ว่ามีความสุขเนาะเพราะว่าน่ะทีมงานเข้ามาครบหน้าครบตากันเนาะพี่ธรรมรัตน์ไม่มาเนาะเออก็อยากให้พี่ธรรมรัตน์มาด้วยเนาะเออไม่ได้มาเอาแม่กินแม่เขาเอา เออเอา
ก็สินางอยู่สิเหยียดขาสิเนี่ย
เอาเข้ามา เออ แม่เขานี่บ่แม่ซื้อเขานี่บ่
เออเอานี่ละ
เออเอาเอาเขานี่เอาเอาจานแม่แม่อืม เนาะ ขอบคุณมากๆเนาะคนที่เข้ามาถ้ายังไม่เข้ามาให้เห็นสายแดกไลฟ์แป๊บเดียวเนาะเพราะว่า เราก็จะคุยงานกันไปด้วยนะคะกินไปด้วยเนาะมันก็ไม่เหมือนที่ตอนสายแดกกินที่บ้านเนาะก็แบบว่าเออกินกันไปแล้วก็คุยงานกันไปมันก็เสียงเพลงด้วยอะไรด้วยเนาะอ่ะ นะคะ แล้ววันนี้ก็ขอบคุณทุกคนเนาะที่เข้ามาอ่าให้กำลังใจนะคะตอนที่สายแดกเออไลฟ์อะไรก็คือเข้ามาดูเนาะ
เอาไปทางคุณแม่ไปทางคุณนะคุณ
ตอนนี้ก็ จะไวหน่อยก็ จะจะแค่นี้อ่าอ่าอ่าให้ให้เขาดูหน่อยอ่าพี่ธรรมรัตน์พี่ธรรมรัตน์นะคะพี่ธรรมรัตน์ เออนะคะก็จะมีปาร์ตี้กันหน่อยเนาะมาว่ากันนะคะเออนะคะจะมีปาร์ตี้กันนิดนึงอืม
ว่า
ใช่นะคะเออนะคะ
แก้วระวังแก้ว
แก้วแก้ว
อ่าโอเคเนาะสายแดกก็จะกินข้าวกับทีมงานแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะคะเดี๋ยวจะไลฟ์สดอีกอีกอ่าพรุ่งนี้หรือว่ายังไงเนาะอ่าเพราะว่าตอนนี้ก็คือเต็มที่กับทีมงานเนาะเราก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรก็อยู่กับทีมงานนะคะเออถ้าใครสนใจเรียนออนไลน์นะคะทักทายมาเนาะทักทายสายแดกมานะคะหรือว่าสนใจปลาร้าหรือว่าไตปลาแห้งเนาะหรือทักทายมานะคะ โอเคเนาะอ่าบัดดีนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูกันเนาะโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ